วันนี้พาเที่ยวแถวบ้านนะคะ เราพากันมาที่ตลาดริมแม่น้ำคงคาหรือกังกานดีของเรานั่นเองนะคะ มองเห็นสะพานอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องสะพานคานธีให้ฟังนะคะ ตอนนี้ดูตลาดไปก่อน ก็จะมีของมาขายหลายอย่างเลย ทั้งชา ชายกระรำ เห็นหม้อนึ่งก็โมโม่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องคิดเลย ถ้าเราเห็นหม้อซึ้งที่ไหนนะ อันนั้นคือโมโม่แน่นอน ถ้าเป็นถ้วยดินเผาก็จะเป็นร้านขายชาร้อนนะคะ ก็มีอยู่หลายร้านติดๆกันเลย เลือกดื่มได้ตามอัธยาศัย ตรงนี้แต่ก่อนเขาไม่ได้ให้คนมาขายของได้นะคะ เพราะเขาจะเก็บเอาไว้ เหมือนกับแบบว่าถนนมันยังไม่เสร็จอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วก็จัดให้เป็นส่วนที่นักท่องเที่ยว คนที่อยากไปเที่ยวอยากพักผ่อนหย่อนใจริมแม่น้ำก็มาเที่ยวได้ มาเดินชมตลาดได้ แล้วก็ชม เอ้ย พูดผิดอีกแล้ว ชมทัศนียภาพของแม่น้ำคงคาไปด้วย อากาศดีค่ะ มีมาขายหลายอย่างเลย แต่ยังไม่น่าสนใจที่เราจะลองชิม น้องแซมชอบเดินตลาด เห็นนู่นเห็นนี่ เห็นลูกโป่งก็จะร้องเอา เห็นของเล่นก็จะร้องเอา เด็กเนาะ มีหลายคนถามถึงเรื่องสะพานนี้นะคะ สะพานมหาตมะคานธีเซตุ ชื่อเขานะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างพัฒนา ไปจนถึงฮาจิตปู ซึ่งก็เป็นต่างจังหวัดที่ยังอยู่ในเขตรัฐพิหารนะคะ เชื่อมทั้งรถไฟทั้งรถยนต์เลยนะคะ มีความยาวประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร เป็นอันดับสองในอินเดียนะคะ เรื่องความยาว อันดับที่สามก็จะเป็นสะพานบันดราวอลลีซีลิงที่หมิงเคยพาไปมาก่อนนะคะ ที่เวลาตอนที่ไปมุมไบอะค่ะ สะพานนั้นค่ะ เป็นอันดับที่สาม สะพานนี้เป็นอันดับที่สองนะคะ อันดับหนึ่งอยู่ในรัฐอัสสัม ยาวเกือบสิบกิโล แน่ เล็งและ อยากกินสับปะรด เพราะสับปะรดช่วงนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เขาก็จะมีแบบฉ่ำๆนะคะ ถ้าออกใหม่ๆมันจะเป็นสีขาวๆเปรี้ยวๆ ยังไม่อร่อย แต่ถ้าออกมาได้สักพักหนึ่งอะ สามอาทิตย์แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบฉ่ำๆออกมาให้กินแล้ว เราเล็งไว้ก่อนขายลูกละหนึ่งร้อยรูปีนะคะ สี่สิบบาท ฉ่ำมาก บอกให้เขาปอกให้ใหม่เลย น้องแซมเนี่ย เห็นสับปะรดก็ยี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบกินแต่มะม่วง อย่างอื่นเขาก็จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราจะสั่งแล้วคอยดูนะคะว่าน้องจะกินไหม เพราะว่าความฉ่ำในเกินห้ามใจมาก คนขายสับปะรดอินเดียก็ปอกตามสไตล์อินเดียนะคะ ใจเย็นปอกไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่เร่งอะไรทั้งสิ้นลูกค้าบอกว่าเอาลูกนี้ปอกให้หน่อย เขาก็จะค่อยๆปอก ค่อยๆหั่น เขาจะไม่ชึบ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 อะไรเหมือนบ้านเราหรอก หาดูยากแบบนั้นน่ะ เขาจะค่อยๆปอก เห็นไหม ค่อยๆถากไป อืม ทรงนี้แหละ คนรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ ส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยรอกันก็คือ เขาอยากกินเลยใช่ไหม เขาก็จะมีที่ปอกไว้แล้วอะค่ะ เขาก็จะตัดแบ่งใส่จานให้ ขายจานละยี่สิบรูปีอย่างเงี้ย แปดบาท จะมีให้สักสิบชิ้นละมั้ง แต่เราไม่เอาที่เขาปอกไว้แล้วนะคะ เราให้เขาปอกให้ใหม่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแถวบ้านหญิงจะใช้วิธีแบบว่าสั่งเขาไว้นะคะ สั่งแล้วก็จ่ายตังค์ไว้ให้เรียบร้อยเลย บอกว่าเดี๋ยวไปเดินตลาด เดี๋ยวกลับมาเอา ไม่ค่อยยืนรอเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะใช้ไม้เสียบแกนนะคะ ฉ่ำมาก แบบนี้นะหวานมากแน่ๆเลย แต่เวลาเขาปอกตาเนี่ย เขาจะไม่ปอกเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราจะปอกอีกทางหนึ่ง อันนี้เขา มัน มันเป็นคนละทางกันนะคะ บ้านเรามันต้องอีก อีก อีกเฉียงหนึ่งไม่ใช่อันนี้ ฉ่ำเนื้อหนึ่งจริงๆ ปอกไปน้ำก็ไหลไปนะคะ ลูกละสี่สิบบาท ถ้าได้เนื้อนี้ก็ ไม่แพงเลย มีลูกค้าอื่นมาถามราคาเท่าไหร่ พ่อค้าบอกว่าร้อยหนึ่ง เดินหนี แพง ไม่รู้ว่าจะเอาลูกละเท่าไหร่ ของมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มันไม่มีราคาถูกลงหรอก มีแต่ราคาแพงขึ้น เห็นไหมคะ ไม่รีบ ค่อยๆหั่น แล้วก็โรยด้วยเกลือดำหรือเกลือชมพูก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ร้านผลไม้แบบนี้เขาจะไม่ใช้เกลือสีขาวนะคะ เขาจะใช้เกลือดำ กินกับผลไม้ พ่อเอาให้น้องแซมชิมก่อน น้องแซมมอง กินไม่กินดี สุดท้ายก็กิน แล้วจะบอกให้เลยว่า เพราะ การกินสับปะรดครั้งนี้ทำให้น้องแซมชอบสับปะรดไปเลย แบบว่าแต่ก่อนนี้เขาเคยกินสับปะรดไม่รู้ว่าเขาไม่ ไม่ไม่ชอบหรือยังไงนะ แต่ว่าครั้งเนี้ย เขาได้กินแล้วเขาชอบมากเลยกลับบ้านมาขอกินอีก แม่ก็จัดให้สิคะ อะไรที่น้องชอบ จะไม่ค่อยโดนปฏิเสธ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ชอบกินอะไรยาก จะมีอะไรที่ชอบสักอย่างหนึ่งก็ต้องจัดให้เขาค่ะ ดูหน้าพี่หมีหวานละสิ พามาชมสะพานคานธีตามที่ขอแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ